สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าเข้าไปชมสวนทุเรียนครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ ตำบล ดงพระราม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ แปลงนี้จะห่างจาก โรบินสันปราจีนบุรีระยะทางประมาณหกกิโลเมตร เราวิ่งมาบริเวณเส้นโรบินสันครับแล้วก็มาเลี้ยว บริเวณแยก ถนนตัดใหม่นะครับถนนสี่เลนตัดใหม่ที่กำลังก่อสร้างมาจาก อำเภอบ้านสร้าง เราเลี้ยวเข้ามานะถนนนี้เขาเรียกถนนปราจีนตะคามนะครับไปอำเภอประจันตคาม วิ่งมาจากในตัวเมืองครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรแปลงนี้จะเข้าออกได้หลายทางครับ เข้าด้านค่ายจักรพงศ์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าบริเวณ ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเข้ามาก็ได้ครับ ผ่านพื้นที่ชุมชน ห้องพักห้องเช่าร้านค้ามีมาร์ทมีช็อปครับ บ้านจัดสรร ครับผ่านสถานีอนามัยครับอยู่ซ้ายมือนะแปลงนี้จะห่างสถานีอนามัยประมาณ แปดร้อยเมตร โซนนี้นั้นจะเป็น โซนชุมชนในเมือง การวางผังเมืองค่อนข้างจะเข้าออกได้หลายทางครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาสวนทุเรียนครับแปลงนี้ ผม ธาราเองนะครับมองว่าตอบโจทย์ได้ทีเดียวนะครับ เพราะเจ้าของแปลงปลูกทุเรียนไว้ เต็มแปลงเลยนะครับสามร้อยหกสิบห้าตารางวา มีบ่อน้ำนะสำหรับ รดน้ำทุเรียนได้ตลอดปีวางระบบเรียบร้อย เพียงแค่เรามาบำรุงรักษาเพิ่มเติมครับ เพียงแค่เรามาดูแลเพิ่มเติม นะผ่านชุมชนมานะครับตรงนี้ นี่ก็สี่แยกนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ที่ของเราก็จะอยู่สี่แยกหัวมุมพอดีครับ นะการวางผังเมืองในเมือง นะจะมีสี่แยกค่อนข้างจะเยอะนะการเดินทาง ตาม G จี พี เอส เนี่ยบางทีก็อาจจะหลงทางได้นะครับ แปลงนี้ขาย หนึ่งล้านแปดแสน เท่านั้น หนึ่งล้านแปดแสน ครับโฉนดคุดแดงนสสี่จราคานี้รวมโอนให้กับลูกค้า ไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ในเมืองปราจีนครับโซนนี้จะเป็นโซน ปลูกผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุด แล้วก็โซนรอบๆครับก็ปลูกไม้ล้อมไม้ประดับ เป็นส่วนใหญ่เนี่ยครับ ถึงแล้วที่ของเราครับเป็นลักษณะตัว L นะฮะแนวเขตตั้งแต่มุมนี้ครับ ตัดขึ้นไป ติดถนนสองด้านแล้วก็ติดสี่แยกพอดีครับ สี่แยกยุทธศาสตร์นะในการค้าขายเลย มีทุเรียนสามสิบต้นครับตรงนี้ เป็นพันหมอนทอง อายุประมาณสองปี นะครับทั้งแถบเลยครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม เพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับที่ของเราก็จะติดสี่แยกตรงนี้ เข้าในเมือง ออก ถนนสามสาม ไปเส้นปราจีนตะคามที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ครับ แนวเขตมาชนกับบ้านหลังนี้ครับ นะฮะแนวเขตครับมุมนี้ตัดขึ้นไป ตามขอบรั้วแล้วก็หลังบ้านนะฮะ ไปขยับบริเวณหลังบ้าน นะติดทุกหลุมทุกต้นครับสามสิบต้นตรงนี้ ต้นอวบต้นงามใบเขียวยอดงามครับ ถ้าลูกค้ากำลังมองหาสวนทุเรียนแปลงนี้ มาชมได้ครับ สนใจก็ สามารถซื้อขายได้เลยนะโฉนดอยู่กับเจ้าของเลยครับ นี่แหละครับบ่อน้ำตื้นฮะที่ เราใช้ในสวน บ่อน้ำตื้น มีระบบ ปั๊มไฟฟ้าครับ มีระบบปั๊มไฟฟ้า สปริงเกอร์ โคนต้นทุกต้นครับ นะเจ้าของแปลงปลูกสมุนไพรครับแซมไว้ด้วย ครับในช่วงรอผลทุเรียนเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะปลูกพืชผักล้มลุก เป็นฟักทองแตงกวาถั่วพวกนี้ครับข้าวโพด กล้วยนะปลูกแซมไปได้ครับ เก็บผลผลิต นะในระหว่างที่รอผลทุเรียนออก นะเป็นการ ใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ปราจีนบุรีดินดีดินงาม นะทุเรียนนี้ก็ รสชาติขึ้นชื่อนะฮะ ทุเรียนปราจีน นะครับกล้วยหอมครับทางเจ้าของปลูกแซมไว้ด้วย ดูนะครับ นี่ หวีใหญ่หวีงามครับ ครับการเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ เก้าสิบสาม กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซน บางแสนครับระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรครับไป เที่ยวด่านเขาใหญ่ครับไปกางเต็นท์ระยะทางประมาณ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น สนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วย ห้าหก ครับ ธาราสังหาปราจีนยินดีที่พาทุกท่านเข้าชม ที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ครับสนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับมีที่จะฝากขายหรือต้องการหาที่แปลงเล็กแปลงใหญ่ครับธารามีอยู่ในมือหลายแปลง ทักไลน์เข้ามาได้ครับ ยินดีที่จะแนะนำทุกท่าน วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ